แต่ชวนผมไปปีนเสาไฟผมก็ไม่ไปเพราะว่าผมปีนไม่เก่งจริงไหม
แต่หลวงตาว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาไม่ไม่ถูกตำหนิไม่มี
ไม่มี
หลวงตาครับ ผม ชอบใจวาทะของหลวงตา ที่ผมดูในคลิปนะครับ ที่ บอกว่า คนไม่มีไม่มีธรรมะจึงเอาศีล มาโจมตีกัน คือคือ มันเป็นประโยคที่แรงแล้วก็เป็นกระแสที่แรงนะฮะที่สื่อที่หลวงตาพูดเบื้องต้นเมื่อกี้นี่ว่าที่บอกว่า พระพุทธเจ้าไม่มีศีล นะฮะแต่พระพุทธเจ้ามีธรรม นะฮะ พอพอเอาพอเอาศีลมาข่มกันเอามาศีลมาโจมตีกันเนี่ย มันก็เลยทิ้งธรรมขาดธรรมไป เอ่อเรื่องนี้นะครับ ผมอยากขอ ชี้แจงนิดหนึ่ง มันสอดคล้องกับคำว่าโลกวัชชะ อะไรก็โลกวัชชะ คือคือศีลของพระนี่นะฮะอะไรก็เอาโลกวัชชะติเตียนโลกติเตียนโลกติเตียน อาตมาก็เลยมาคิดว่าโลกวัชชะคือโลกของคนที่ไม่รู้นะฮะแล้วก็ เรียกร้องต่อ ศีลกับพระ คือพระพุทธเจ้าจะบัญญัติศีลนี่นะฮะเข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสิบหกพรรษาแล้วนะฮะศีลถึงได้เริ่มเกิดขึ้นในยุคสิบหกปีนะฮะตอนตอนที่ช่วงต้นที่พระเจ้าตรัสรู้พระอรหันต์เกิดขึ้นมากมายแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีพระสงฆ์มากขึ้นอะไรขึ้นก็เริ่มบกพร่องเรื่องศีลนะฮะทีนี้พอศีลมันเริ่มปราชิกก็เริ่ม ศีลอาบัติขนาดกลางขนาด เอ่อเล็กก็พระพุทธเจ้าก็บัญญัติตามคำเรียกร้องของประชาชนที่ไม่รู้เรื่องศีลพระเจ้าก็บัญญัติตามนะฮะให้เหตุเกิดขึ้นก็บัญญัติตามใครมาร้องต่อพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็บัญญัติให้บัญญัติให้จนกระทั่ง พระเนี่ยเดินแก่งแขนก็อาบัติ ยิ้มหัวเราะก็อาบัติ นะฮะลงไปเล่นน้ำบ้วนน้ำลายก็อาบัติซึ่งจริงๆเป็นวิถีธรรมชาติ แต่ทำถามว่าอาตมาก็เข้าไปตั้งตั้งโจทย์ถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระพุทธเจ้าบัญญัติตามคำเรียกร้องของ ชาวโลกนะฮะ พอพอปฏิบัติไปปฏิบัติไป ตัวผมเองนะครับหลวงตา ผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะผมจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรในขณะที่ผม เดินบิณฑบาตผ่านสนามกอล์ฟนะครับ บอกว่าถ้าเห็นสัตว์ถ้ารู้ว่าสัตว์จะต้องตายเนี่ยมันก็เป็นการผิดศีลปรากฏว่าเห็นมดเดินกลางสนามกอล์ฟเอ๊ะเราจะไปได้ยังไงเนี่ยมดอยู่ขวางหน้า เรารู้อยู่มีสติรู้อยู่ก้าวไปมดก็ต้องตาย นะฮะ พอพอแล้วอย่างนี้เราก็อดสิอย่างนี้เราก็อยู่ตรงนี้สิสักพักหนึ่งมันเกิดไม่รู้อะไรครับหลวงตามดเต็มไปหมดเลยรอบตัวเต็มไปหมดเลย ก็ยืนพิจารณาว่า ถ้าไม่ไปบิณฑบาตวันนี้อดแน่ก็จะยืนอยู่นี้ถ้ามดไม่หายไปก็ยืนอยู่ทั้งวันเนี่ยการดำเนินชีวิตของพระเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เลย ครับ อันนี้ฮะที่ผมได้ข้อสรุปว่า ไอ้โลกวัชชะที่ชาวโลกเอามาโจษจันพระมาปรับอาบัติพระอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องหลักธรรมวินัยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าสัพเพธัมมาอนัตตา นะฮะประโยคนี้ คำนี้นะครับ ผมผมตั้งคำถามไปที่แพรรี่ไพวัน
เอ้าไม่
มาหาตอบหน่อย
ไม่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 
นะฮะสัพเพธัมมาอนัตตานี่ตอบหน่อยว่ามันอธิบายธรรมะทั้งหมดว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะ
ครับ
อ่ะ อ่ะ
เขาก็ไม่ตอบผมครับหลวงตาเพราะว่าสุดท้ายจริงๆเนี่ย
ไม่หรอก
พระพุทธเจ้ามองว่าสรรพสิ่งทั้งหลายว่างเปล่าโลกว่างเปล่าโลกเป็นสุญญตาธรรม ประมาณนี้ฮะ
อืม
ผมถึงบอกว่าศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องเข้าสู่สุญญตาธรรมหรือไม่ถ้ามียังมีกายภาพอยู่เนี่ย ไม่มีทางที่จะทำศีลให้บริสุทธิ์ทางกายภาพได้ แม้แต่วิบากกรรมวิบากขันธ์ก็ไม่สามารถหมดไปได้ถ้ายังมีกายกายสังขารอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยสนุก วันนี้
ครับครับ
หลวงตา
สนุก
ได้ได้ได้อย่างนี้ได้อยู่
วันนี้สนุก <coughs> ทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ไปเคลียร์กับแพรรี่เองนะ
ไม่ใช่เดี๋ยว <coughs> หลวงตาจะพูดถึงอ่าอ่าท่านพระครูธีระพูดเมื่อกี้นะ อ่า ที่ว่าท่านไปบิณฑบาตแล้วมีมดเนี่ย หลวงตาจะขอแนะนำ นะให้เอาใบก้อนเอาอะไรไปด้วยก็ได้นะ นะ จำไว้นะ เออ <coughs> จริงๆไม่ฉลาดเลย เลยสบายเลยใช่ไหม
อย่างนี้อย่างนี้ต้องรอให้มันไต่เข้าไปข้างในนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะ อ่าอีกอย่างเมื่อกี้ที่ ท่านตั้งคำถาม กับแพรรี่กูไม่เกี่ยวนะ อันนี้พูดถึงหลวงตาไม่ถามหรอกไม่ถามใครหรอกแต่พูดถึงโลกาวัชชะซึ่งน่าสนใจ แม้แต่ตัวท่านก็ยังไม่แตกเรื่องเรื่องโลกาวัชชะ โลกาวัชชะปริยวัชชะหรืออะไรเนี่ยจำชื่อไม่ค่อยได้มันไม่ได้เกี่ยวกับ อ่าพระปฏิบัติถูกหรือไม่ถูก ผิดศีลหรือไม่ผิดศีล อ่ะคำว่าโลกวัชชะเนี่ยถึงพระจะทำดีถ้าเขาติเตียนก็มี ทำถูกต้องติเตียนก็มีนี่คือโลกวัชชะ นะจำไว้นะ แต่โลกวัชชะสำหรับพระจริงๆเนี่ยคือรู้อยู่แล้วไปทำ นะเออนั่นคือล่วงละเมิดอ่าอ่าอ่าพระพุทธเจ้าแต่ว่าสำหรับโลกวัชชะเนี่ยถึงเราจะทำถูกยังไงก็ต้องติ มันเป็นเรื่องธรรมดามาก ครับโลกวัชชะเนี่ยถึงเราจะทำถูกขนาดไหนโยมเขาก็มีหน้าที่ติอยู่แล้ว ครับเราต้องเข้าใจ อ่าท่านก็พูดว่าเพราะเขาไม่รู้ จริงไหมมันก็ถูกแล้วเพราะเขาไม่รู้เขาถึงติครับถ้าเขารู้เขาก็ไม่ติ นะมันถูกต้องอยู่ในตัวของมันทีนี้ท่านท่านจะไปตั้งคำถามคนอื่นตั้งคำถามตัวเองเลย นะเฮ้ยกูก็ยังไม่รู้ นะเพราะว่าทำไมล่ะเพราะถ้าท่านรู้ว่าเขาไม่รู้มาด่าเรา ก็เพราะเขาไม่รู้เขาจึงด่าไงครับ ถ้าเขารู้เขาไม่ด่าหรอก
หลวงตาครับ
ครับ
มันมีเหตุอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะที่พระพุทธเจ้ากับพระอานนท์อ่ะ อย่ามีมีคนด่าพระพุทธเจ้า ด่าหลายวันครับต่อเนื่องเลย พระพุทธเจ้าก็ทรงนิ่งเฉยอยู่ แต่พระอานนท์อ่ะทนไม่ไหวบอกให้เราย้ายไปเถอะ ย้ายไปที่อื่น
โอ้บิณฑบาต
ย้ายไปที่อื่นต่อแล้วแล้วก็ถ้าเกิดพระพุทธเจ้าก็ถามว่าถ้าเกิดเขาด่าเราอีกอ่ะแล้วก็ย้ายอีกหนีอีกอย่างนี้หลวงตาว่าไง
อ๋อ คือพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ด่าหรอก ไปยืน รอให้เขามาใส่บาตร เขาไม่มาก็ยืนอยู่อย่างนั้นพระอนุนอาย <laughs> ก็เลยนิมนต์ท่านไป แต่พระเจ้าเอาถ้า เขาไม่ใส่อีกล่ะ ยืนไปเอาไปมาเขาก็ใส่อยู่ดีนั่นแหละตื้อเอา เหมือนหลวงตาเนี่ยกูไปยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยเขาไม่ใส่กูก็ไม่หนีเขารำคาญเขาใส่เอาไปมารำคาญไปรำคาญมาติดเป็นนิสัยใส่ทุกวันเลยทีนี้เห็นไหมหลงคารมกูนะฮะฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าจะถามมาถามผมอย่าไปถามเขานะ ฮะ ฮะนั่งอยู่ข้างๆนี่ถามได้ทุกเรื่องเลย
เอ่อ ที่ถามถามแพรรี่ไปเพราะว่าแพรรี่เขาโจทย์หลวงตาไงครับ
ไม่เป็นไร มันธรรมดามีคนโจทย์นะดีนะ อ่าเพราะว่าอ่าการถกเถียงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเกิดปัญญานะครับเราจะถกเถียงกันด้วยด้วยด้วยอคติ นะครับถ้าเรามองอ่าที่เขามาว่าเราเนี่ย เป็นปัญหาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการที่ว่าอ่า เอ่อเอ่อเราจะโง่ไปกว่าเขา ที่เขาว่าเราเนี่ยเราก็ต้องมามองตัวเองด้วยนะ มันดีซะอีกผมว่าจะได้เกิดปัญญาขึ้นเรื่อยๆนะจริงไหมเพราะว่าเราต้องมองเห็นอ่าอ่าเหมือนเหมือนหลวงตาเคยถามว่าแม่ชีพระมาหาหลวงตามากๆเนี่ย มีบางคนเขาบอกว่าหนูไม่อยากเป็นภาระหลวงตา มีคนบอกว่ามาเป็นภาระหลวงตา หลวงตากลับมองว่าหลวงตาไม่ได้มองเป็นภาระหลวงตามองเป็นแค่หน้าที่ถ้าเรามองเป็นภาระเนี่ยมันก็จะแบก เข้าใจไหม มันอยู่ที่เรา อ่าแต่ผมเหมือนกันท่านจะชวนไปไหนผมก็ไม่ไปบางทีผมก็ไปถ้าผมเห็นว่าสมควร แต่ชวนผมไปปีนเสาไฟผมก็ไม่ไปเพราะว่าผมปีนไม่เก่งจริงไหม
แต่หลวงตาว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาไม่ไม่ถูกตำหนิไม่มี
ไม่มีนี่ไม่ท่านก็พูดเฉยๆนี่แหละท่านเก่งอยู่แล้วนะเพราะว่าพระครูธีระเนี่ยโอ้โหผ่านอะไรมามาก นะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะอ่าอ่าหลวงตาว่าพระในเมืองไทยเนี่ยอ่าอ่าหายตัวยากที่จะเหมือนท่านไม่ใช่ท่านปีนแต่เสาไฟนะปีนต้นโพด้วยหลวงตาเห็นข่าวอยู่
นี่มีพระอาจารย์พระครูนี่มีอื่นๆอีกมากมายผมติดตามผมเป็น
จริงไหม อ่า โอ้โห
เอฟ ซี ท่านอยู่ครับ
นี่ก็ เอฟ ซี ไปถ่ายรูปรถหรูคู่กับกูเลย <laughs> ฮะ
ครับ
จริงไหม
แล้วแล้วบางทีเนี่ยประชาชนหลายท่านเนี่ยก็มองครับด้วยความที่ไม่รู้เนี่ยก็มองว่าเอ๊ะพระเล่นโซเชียลบ้างหรืออะไรก็ตามหรือ
อ๋อ
ขับรถก็ดีอะไรก็ดี
อ่า
อย่างเงี้ยหลวงตา จะให้ปัญญากับเขายังไงดีครับ
ไม่รู้นะ เราตัดสินไม่ได้ อ่าว่าพระเล่นโทรศัพท์ นะ ถ้าจะเอาตามเหตุตามผล อ่าพระพุทธเจ้าไม่เล่นมันจะเล่นได้ยังไงมันไม่มี เราไปตัดสินแทนกูว่าบางทีถ้าอาจจะมีหลายเครื่องก็ได้ถ้ามีตอนสมัยนั้น
อันนี้อันนี้เป็นประเด็นเลยหลวงตาถ้าเกิดเราย้อนไปตรงนั้นอันนี้ด้วยความเคารพเลยนะครับ
อ่า
ถ้าในยุคนั้นมันมียุค ห้าจี แบบนี้
อ่า กูว่าพระอรหันต์โทรหากันกูว่า <laughs> ไม่เสียเวลาเดินหรอกกูว่า เพราะว่าพระอรหันต์ไม่ได้โง่เนี่ย ท่านอยู่กับโลกท่านไม่ติดโลกอยู่แล้วท่านก็ต้องใช้ของโลกท่านไม่ได้หนีออกโลกนี่
ถึงท่านใช้ก็ท่านก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะหลวงตา
โอ้ยเนาะนี่เหมือนเขาหรอกบอกหรอกว่าพระพระสิ้นคิดเนี่ยเป็นพระโซเชียลพระ TikTok ฮะ จำไว้นะ หลวงตาเนี่ยไม่เคยถ่ายเลยเนี่ย นะเล่น TikTok ก็ไม่เป็น เพียงแต่ดูเป็น เขาโหลดให้ดูก็เอาโทรศัพท์มาโหลดให้ไม่เป็นเปิด เฟซบุ๊ก ยังไม่เป็นแล้วเขาเปิดให้
แล้วแล้วยอดยอดตอนนี้กี่ร้อยล้านแล้วตอนนี้
โอ้ไม่รู้นะ TikTok เนี่ยหลวงตาว่าไม่ต่ำกว่าพันห้าร้อยล้าน หรือสองพันล้านแล้วตอนนี้ หลวงตาว่าไม่ต่ำหรอกสองพันล้าน ยอดวิวรวมกันนะ อ่าเพราะว่ามีไม่รู้ใครเอาไปลงลงเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะช่วงคู่กับคู่หูกูเนี่ย ถ่ายรถหรูป้ายแดง <laughs> ผูกโบด้วย
อันนั้นของท่านรุ่นใหม่รถไฟฟ้าของตา
รถไฟฟ้า ก้าวหน้ากว่ากูอีก
<laughs> อยากจะตอบแทนพระ พระที่เล่นโซเชียลนะครับหลวงตา อย่างหลวงตาเนี่ยท่าน มีญาติโยมถ่ายให้ท่านไม่ได้เล่นนะเนาะท่านไม่ได้มีแต่ว่าพระทั่วไปอย่างอาตมาเนี่ยโดนโจมตีหนักมากเรื่องเล่นโซเชียล ก็อย่างที่โยมพูดนะว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ย ไม่มีโซเชียลนะฮะแล้วก็ไม่มีรถยนต์ท่านก็ใช้เดิน
อืม
พอยุคปัจจุบันเนี่ย มีใครเดิน มันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วผิดปกติแล้วเพราะทุกคนใช้รถหมดเลย นะฮะโซเชียลเหมือนกันมือถือเหมือนกันในครั้งพุทธกาลไม่มีปัจจุบันเนี่ยใครไม่มีมือถือ ก็หลุดโลกเลย
อันนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวนิดหนึ่งคือว่าที่โจมตีเนี่ย เขาอยากคือบนความเชื่อ สังคมเนี่ยใส่คุมความคิดความเชื่อลงไปว่าพระจะต้อง สันโดษมักน้อยนะฮะสมถะทำตัว จนๆอะไรอย่างเงี้ยลำบากลำบากอะไรอย่างนี้นะครับ คืออย่างนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าเวลาเราฝึก อย่างเวลาฝึกเนี่ยอย่างอย่างอาตมาเองนะฝึกก็คือ ไม่มีไม่ถือปัจจัยเดินเท้าเปล่าอาตมาเดินลงใต้เนี่ยฮะสองเดือนฉันแต่ข้าวเปล่าเพราะอะไรตอนนั้นฉันมังสวิรัติก็สมาทานฉันข้าวเปล่าอยู่สองเดือนไม่ใช่ไม่ใช่สมาทานฉันข้าวเปล่าคือฉันมังสวิรัติแล้วจะถือให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรตามพระเทวทัตนะนะ ปรากฏว่าสองเดือนฉันข้าวเปล่าอย่างนี้ฮะคือคือช่วงที่เราฝึกเนี่ยคนก็ไม่ได้เห็นกับเรา พอพอเราคิดว่าเราเนี่ยจากที่มีความทุกข์เราปลดเปลื้องความทุกข์พันธนาการออกไปจากจิตใจเราได้เราคิดว่าจิตใจเราสูงสูงแล้วหลุดพ้นแล้วว่างแล้วหมดทุกข์แล้วเนี่ยเราก็คืนสู่สามัญก็ใช้วิถีชีวิตปกติ นะฮะเป็นไปตามวิวัฒนาการของโลกของสังคม ประมาณนี้ครับหลวงตาอยากให้สังคมเข้าใจไม่อยากให้ถอยออกมาจากความเชื่อนะฮะมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงในวิถีชีวิตสังคมยุคใหม่ฮะ
อ๋อ อืม
ที่พระเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมยุคใหม่สังคมยุคใหม่ก็ต้องถือเอาคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพราะทุกคนวันนี้ทุกข์มากนะฮะ
นี่ พระอาจารย์
เพราะไม่เข้าใจนั่นเอง
อาจารย์อย่างนี้ก็ถือว่าพระอาจารย์กำลังจะสื่อว่าให้ญาติโยมเข้าใจในบริบทของความเป็นปัจจุบันด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ครับผมสาธุครับ
อืม
ก็คือให้เห็นที่เจตนานะครับว่าใช้เครื่องมือต่างๆสิ่งใดก็ตามให้เห็นเจตนา
แต่แปลกกับพระสิ้นคิดไม่คิดอย่างนั้น